เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย กลัวจะเข้าได้เนาะ อันมือนี้เฮาลงเลขไว้ หวยลาวเฮากับมันไปเข้าแต่ลาวบ้านนอกเนาะ ลางลาวบ้านนอก ให้ตัวแดงตัวเน้นเฮานำ ไปเข้าตัวเน้นเฮานำครับ กะมาแล้วครับผม ได้เวลา หวยลาวก็บ่เข้าให้เนาะ ไปเข้าแต่ลาวบ้านนอกอย่างเดียว เอสาพักไป2มื้อเนาะ กะยังเป็นแนวทางนะครับ เฮาก็มาลงเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่ง เป็นแนวทาง ถ้ามักกะจัดไปครับ แต่ว่าเฮาก็ตัวเลขของฮานอยของเฮา เฮาคำนวณมัดรวมนะครับ 3น้อยเลย มันก็ต้องมาสักน้อยนะครับผม บางที่มันก็เจาะบ่เข้าเด้อครับ มันก็อยู่ที่ดวงเฮานี่ละ ดวง แล้วก็ดูที่ต้นทุน ส่วนมากมันเจาะบ่เข้าเนาะ เฮาก็ต้องแบบว่า ถ้าผู้ใดวิ่งหรือจั่งซี้เฮากับรอดนะเนาะ เลขวิ่ง เพราะว่ามื้อนี้8มันไปหนาครับผม 8ไปหนาเลย บ่เข้าให้ ถ้าผู้ใดหลุดนี่มันบ่เข้าเนาะ มันไปหนา มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับ มื้อวานนี้เฮาให้มาพูดคุยทักทายกับช่องกันคือเก่าแล้วครับ กับช่องกับแนวทางของหวยฮานอยของเฮานะครับผม แนวทางของช่องก็คือว่าถ้าแม่นน้อยมันเข้าตั้งแต่แรกๆแล้วก็ให้หยุดเอาไว้ก่อนเด้อครับ แนวทางของช่องเนาะ บ่ต้องเล่นหลายน้อยครับ ถ้าเข้าแล้วหลุด หยุด หยุดครับ หยุดเอาไว้ก่อนเนาะ ถ้าบ่เข้าก็คือเฮาก็ต้องตามให้ถึงที่สุด มันก็ต้องเข้านะครับผม จากแนวทางเนาะ บางทีก็เจาะบ่เข้าข้อนี้แหละ ถ้าเจาะบ่เข้านี่ก็เจ็บไปเลยแล้วครับ เจ็บไปเลยสำหรับเจาะบ่เข้าเนาะ มื้อวานนี้เฮาลงให้เด่นเป็น8รองเป็น9แต่เฮาตายตั้งแต่น้อยแรกแล้วครับ เจ็บตรงว่ามันบ่เข้าให้เลยเนาะ น้อยแรกนี่ น้อยแรกออก054บนเด้อครับ ล่างออก65 65นี่เฮาบ่มาเลยครับ หลุดไปเลยครับ ส่วนฮานอยปกติออก836ล่างออก39เด่นเป็น8รองเป็น9เจาะ93กับบ่มีให้ครับ มันก็หลุดไปคอที่ว่าเจาะบ่เข้าเนี่ยนะครับผม กว่าจะมาได้มันมาฮานอย VIP นะครับถ้าไผบ่ตามนี่ก็ ถ้าไผบ่ตามมันก็เจ็บไปเลยแหละ เพราะว่ากว่าจะมาให้กับเขาน้อย VIP แล้วครับ เขาบนลางเลยนะครับเขาตัวแดงเฮาพร้อม น้อย VIP ออก612เฮามี12กับ ล่างออก68เนาะเฮาให้ตัวแดงไว้86เพราะว่าเฮาเด่นเป็น8มื้อนี้ครับ ฮานอยปกตินะมันไปออก83ไปออกข้างหน้า836มันออก86ก็บ่ได้3มาคั่นอีกครับ83ก็มันไปอยู่ข้างหน้าให้โอ้ยหลุดไปข้อนี้แล้วครับ เสียดายคิดว่ามันจะมาหามันก็บ่มาหามให้ครับมื้อนี้ ส่วนไปเบิ่งผลลาวกันนะครับผลลาวนี่มัน86 320ส่วน86มันไป ลาวบ้านนอกเนาะไปออกลาวบ้านนอก63เฮามี73มันหลุดไปนี่ครับ83เฮาก็มี แต่มันก็มา63ให้อีก บ่เข้าเนาะหลุดไปครับ มา มื้ออื่นเฮาได้คำนวณไว้ให้แล้วครับ3น้อยคือเก่าแล้วครับวันที่4สิงหาคมนะครับมื้ออื่นวันอังคาร4สิงหาคมพ.ศ. 2563หุ้นให้หุ้นก่อนครับ หวยหุ้น ให้มื้ออื่น ให้3กับ5เด้อครับ หุ้นให้3กับ5มื้ออื่นเด่น3กับ5จับคู่ไปเด้อครับลูดวิ่งแล้วแต่มักเลยครับทุกหุ้นครับ ให้เด่นเป็น3กับ5เด้อหุ้นมื้ออื่น ดาวขึ้นวันอังคาร ดาวขึ้นวันอังคารนะครับผมออกตี3ตี4พุ่นนะครับ ดาวให้4กับ9ตัวเด่นเด้อ จับไปวิ่งลูดเอาครับถ้าแม่นมักให้ดาว4กับ9ตัวเด่น4กับ9 2ตัวครับ มา เฮาก็ได้คำนวณไว้ มื้ออื่น เฮาก็ได้คำนวณไว้คือเก่าครับ3น้อย เฮาก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมว่า เป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทาง ของทั้งช่องเนาะ มื้ออื่น ให้เด่นเป็น2เด่นเฮ็ดได้มื้ออื่นเด่นเป็น2รองเป็น0เด้อครับ ให้ตัวแดงตัวเน้นเฮาให้25แล้วก็28 25กับ28 2จับคู่มาก็จะมี 23 26 29ให้ตัวกัน2ไว้ตัวหนึ่งครับ 71นี่แหละครับผม 25 28 23 26 29 71ตัวกันครับ มันจะมาบ่เนาะครับผมเนาะก็ต้องติดตาม แนวทางของเฮาไปเรื่อยๆเด้อครับผมอยู่น้ำกันกันไปครับ ฝากให้กำลังใจกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ ฝากก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ไว้นะครับผมสำหรับการเป็นห่วงสำหรับ ทุกอย่างนะครับผม สำหรับกำลังใจกดไลค์กด คอมเมนต์ทุกอย่างเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันไปครับ ตัวเลขของเฮาก็ต้องมีเขามีหลุดธรรมดาเนาะ มา เฮาก็ เสริมหวยหุ้นเสริมดาวให้ แนวทางนะครับแนวทาง เด่นเป็น2รองเป็น0รองเป็น0 0จับคู่มากก็จะมี01 02 04ให้ตัวกันของ0ไว้ ให้58กับ68ครับ58กับ68เนาะเป็นตัวกันของ0 01 02 04นี่แหละครับ หวยหุ้นกับ3กับ5เด้อมืออื่นดาวกับ4กับ9ครับ แนวทางของเฮาเนาะ มืออื่น มันจะมาแบบไหนเนาะเพราะว่า3ตัวเฮาจับไว้เมื่อวานนี้ จับหามไว้เนาะมันก็บ่มาเพราะว่าเบิ่นมาแล้วหามมันต้องมาครับ มือ น้อย87เฮาไปออกน้อยซีดี มันบ่มาให้มันก็เลยไปน้อยซีดีพุ่นล่ะครับ มันหลุดไป2น้อย ส่วนน้อยหาดีออก8หาเนาะ ออกหา8หา หาดีหาจี พุ่นล่ะครับแต่ว่ามัน แนวทาง8ของเฮามื้ออื่นก็เป็นวันพระนะครับมื้อนี้วันโกน เลขวันพระนี่ก็อันตรายเด้อครับ แต่ว่ามันได้คำนวณได้มาแบบนี้เนาะ ย่านว่ามันมาเลขวันพระเลขวันพระก็จะเป็น59 87 78 89พวกประมาณนั้นนะครับเลขวันพระ มา จับ3ตัวก่อนจักหน่อยก่อนครับจะหมดเวลาแล้วเนาะเอาอยู่นำกัน ใกล้จะได้เวลาของการปิดช่องเฮาแล้ว3ตัวครับ925 828 129 871นี่แหละครับผม แนวทางของทางช่องเฮาคิดได้คำนวณมาให้ประมาณนี้นะครับผม ฟักทองกำลังใจลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย กับ เบิงรับชมกันไปเนาะฝากให้กำลังใจกันไปมีกลุ่ม ถ้าผู้ใดสนใจกะ เดือนละ100นะครับเดือนละแค่100บาทกะ ให้อาหารแมวไปแค่เดือนละ100คือตกมื้อละ3บาทนี่แหละครับผม ฟักทอง พูดให้กำลังขอกำลังใจหน่อยดิลูกฮะ ใจหน่อยลูก ฮะดูหน้าตาดิ ปวด สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังนะครับผมฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า